รีโมทคอนโทรลรุ่น AW Series Inverter มีฟังก์ชันการทำงานดังนี้ Move Eye คือปุ่มเปิดการใช้งานเซ็นเซอร์อัจฉริยะ เพื่อตรวจจับอุณหภูมิและความเคลื่อนไหวภายในห้อง โดย 3D Move Eye Kiwami จะตรวจจับตำแหน่งของผู้ใช้งาน เพื่อรองรับการสั่งงานของผู้ใช้ในฟังก์ชันต่างๆ ทั้งในเรื่องรูปแบบการส่งลมเย็นให้ตรงจุดเพื่อความเย็นสบายที่เหมาะสม และรวมถึงการประหยัดพลังงานอีกด้วย รีโมทคอนโทรลรุ่นนี้จะโดดเด่นด้วยปุ่ม Fast AI ซึ่งก็คือฟังก์ชัน Fast Cooling AI ปุ่มปรับความเย็นเร็วอัตโนมัติ ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะทำความเย็นแบบรวดเร็ว ฉลาดล้ำด้วยการควบคุมทิศทางการกระจายลมเย็นได้ 3 รูปแบบ ให้มีความเหมาะสมกับอุณหภูมิห้องและผู้ใช้งาน ปุ่มนี้จะทำงานร่วมกับ 3D Move Eye Kiwami ตรวจจับอุณหภูมิและความเคลื่อนไหว เพื่อส่งลมเย็นไปยังผู้ใช้งานโดยตรง เพื่อให้รู้สึกเย็นสบายยิ่งขึ้น จากนั้นอุณหภูมิจะปรับลดลงอย่างเหมาะสม และเปลี่ยนเป็นส่งลมแบบสวิง และปรับอุณหภูมิให้ลดลงมากยิ่งขึ้น พร้อมกับเปลี่ยนทิศทางการส่งลมเย็นเป็นแบบไม่ปะทะตัว เพื่อไม่ให้ผู้ใช้งานรู้สึกเย็นเกินไป กดปุ่ม Fast AI เมื่อต้องการยกเลิกการทำงาน Plasma คือปุ่มฟอกอากาศ จะใช้งานเมื่อต้องการฟอกอากาศภายในห้อง เพื่อลดสิ่งปนเปื้อนที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ กดที่ปุ่ม Plasma เพื่อเริ่มการทำงาน สัญลักษณ์ DS Plasma จะปรากฏที่จอรีโมท กดปุ่ม Plasma อีกครั้งเมื่อต้องการยกเลิกการทำงาน Drive คือปุ่มที่สามารถเลือกสั่งการทำงานให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ถึง 3 รูปแบบในปุ่มเดียว Wide Room Mode Sleep Mode Quiet Mode กดปุ่ม Drive เมื่อเครื่องอยู่ในโหมด Cool Wide Room Mode เพิ่มแรงลมและส่งลมเย็นได้ไกลขึ้น เพื่อกระจายความเย็นได้ทั่วห้อง Sleep Mode ปรับลดอุณหภูมิภายในห้องให้เหมาะสมกับการนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ Quiet Mode ลดระดับเสียงการทำงานของเครื่องปรับอากาศ เพื่อความเงียบสงบและเหมาะสมกับการพักผ่อน เมื่อต้องการยกเลิกให้กดปุ่ม Drive จนกว่าสัญลักษณ์โหมดการทำงานทั้ง 3 ไม่ปรากฏ Direction คือปุ่มควบคุมรูปแบบการส่งลมเย็น เมื่อต้องการใช้ฟังก์ชันนี้ ให้กดปุ่ม Move Eye ก่อน แล้วจึงกดที่ปุ่มนี้ โดยเลือกใช้โหมดส่งลมเย็นได้ 3 รูปแบบ คือ Indirect คือให้หลีกเลี่ยงการส่งลมเย็นแบบปะทะตัว Direct คือให้ส่งลมเย็นแบบปะทะตัว Even คือให้เครื่องปรับอากาศจดจำรูปแบบและตำแหน่งของผู้ใช้งานไว้ แล้วส่งลมเย็นไปยังตำแหน่งที่มีคนอยู่เป็นเวลานานๆ อย่างสม่ำเสมอ หากตรวจจับแล้วไม่พบความเคลื่อนไหว โหมดนี้ก็จะยกเลิกอัตโนมัติ ดังนั้นเครื่องปรับอากาศที่มีฟังก์ชัน Move Eye จะช่วยทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกสบายตัว เพราะสามารถเลือกใช้งานให้เหมาะสมกับความต้องการอย่างแท้จริงของลูกค้า และประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ด้วยโหมด Absence Detection และ Auto Off อีกด้วย ซึ่ง Auto Off Mode ในรุ่นนี้จะแตกต่างกับ XT คือปิดแล้วปิดเลย Timer คือปุ่มตั้งเวลาที่สถานะ On Off โดยสามารถตั้งเวลาเพิ่มขึ้นได้ตลอด 24 ชั่วโมง แต่จะต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าได้ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันไว้ถูกต้องแล้ว เมื่อต้องการตั้งเวลาให้กดที่ปุ่ม Timer เวลาจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงครั้งละ 10 นาที แต่หากกดค้างไว้ เวลาจะเพิ่มหรือลดลงครั้งละ 30 นาที เมื่อต้องการตั้งเวลาเปิดให้กดที่ปุ่ม On Off สัญลักษณ์ On จะกระพริบ จากนั้นกดปุ่ม Timer เพื่อเลื่อนเวลาขึ้นหรือลงทีละ 10 นาที เมื่อได้เวลาที่ต้องการให้รอ 10 วินาที หรือจนกว่าสัญลักษณ์ On จะหยุดกระพริบ เพื่อยืนยัน เครื่องปรับอากาศจะเปิดเมื่อถึงเวลาที่ตั้งไว้ ส่วนการตั้งเวลาปิดเครื่อง ให้กดที่ปุ่ม On Off สัญลักษณ์ Off จะกระพริบ จากนั้นกดปุ่ม Timer เพื่อเลื่อนเวลาขึ้นหรือลงทีละ 10 นาที เมื่อได้เวลาที่ต้องการให้รอ 10 วินาที หรือจนกว่าสัญลักษณ์ Off จะหยุดกระพริบ เพื่อยืนยัน เครื่องจะปิดเมื่อถึงเวลาที่ตั้งไว้ แฟน คือปุ่มปรับระดับความแรงของลม โดยสามารถปรับได้สูงสุดถึง 5 ระดับ ซึ่งระดับเสียงเบาสุดในรุ่นนี้ มีการทำงานในระดับเสียงเงียบสุดที่ 18 เดซิเบล ในรุ่น AW09 และ AW15 Vane คือปุ่มปรับทิศทางลม สามารถปรับทิศทางลมได้อิสระทั้งด้านซ้ายและด้านขวา รวมไปถึงแนวตั้งและแนวนอน เพื่อเลือกทิศทางลม เมื่อกดปุ่มแต่ละครั้ง ทิศทางลมจะเปลี่ยนไปตามที่ผู้ใช้ต้องการ กดปุ่ม L คือปุ่มปรับทิศทางลมในแนวตั้งของบานสวิงด้านซ้าย กดปุ่ม R คือปุ่มปรับทิศทางลมในแนวตั้งของบานสวิงด้านขวา